เครื่องเยอะมากดูดิดูพริกกระเทียมดิอันนี้กิ๊กสั่งเผ็ดมาร์คดูความไข่แดงเขานะเฮ้ย เฮ้ย แซ่บแบบหยุดไม่ได้แย่แล้ว ร้านอาหารที่ทางร้านเขามีแค่เมนูเดียวเนี่ยเมนูนั้นจะเด็ดขนาดไหนแล้วถ้าเมนูนั้นอะเป็นเมนูธรรมดาธรรมดาอย่างกะเพราล่ะเอ๊ะหรือไม่ธรรมดานะไปดูกันดีกว่า ร้านนี้เขาอยู่ห่างจาก บี ที เอส เอกมัยแค่นิดเดียวนะคะถ้าเพื่อนๆเดินทางมาเนี่ยก็สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีเอกมัยแล้วก็ออกทางออกที่สองได้เลยนะคะร้านนี้ก็คือเผ็ดมาร์คนั่นเองค่ะเพื่อนๆถึงแล้ว ชื่อร้านเผ็ดมาร์คเนี่ยเขามีที่มาจากหนึ่งในเจ้าของร้านนะคะนั่นก็คือคุณมาร์ควีนนั่นเองค่ะแล้วถึงแกจะเป็นคนต่างชาติเนี่ยจะเป็นแกเป็นคนต่างชาติที่กินเผ็ดมากจนมีสโลแกนว่าไม่เผ็ดไม่กินนะคะแล้วถึงร้านเนี่ยที่เขาจะมีเมนูเดียวนะคะเขาก็จะมีเนื้อสัตว์ให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลยตั้งแต่ไก่หมูแหนมมีเนื้อมีเนื้อวากิวแล้วก็ปลาหมึกด้วยถ้าใครไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยเขาก็มีกะเพรามังสวิรัติมาให้ด้วยนะคะในส่วนของความเผ็ดเนี่ยระดับเผ็ดมาร์คเนี่ยก็จะเป็นระดับที่คุณมาร์ควินเขาทานเป็นประจำนะคะวันนี้จะลองเป็นเผ็ดมาร์คแล้วก็เผ็ดกลางกันดีกว่าจะได้ดูว่ามันแซ่บสำหรับคนไทยเราไหมเนาะ ตอนนี้นั่งรออยู่ที่หน้าร้านนะคะทุกคนก็คือวันนี้คนเยอะมาก ข้างในร้านไม่มีที่นั่งเลยที่นั่งแบบแน่นแบบแน่นมากส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้ที่เห็นนะจะเป็นคนต่างชาตินะคะวันนี้กิ๊กมาวันวันอาทิตย์เนอะแล้วเนี่ยก็คือประมาณบ่ายสาม นิดๆแต่ว่าคิวเยอะมากแล้วก็หลังจากที่สั่งอาหารไปเนี่ยก็คือ รอนานนิดนึงน่าจะต้องรอประมาณห้าสิบนาทีค่ะแต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าจะนั่งในร้านเนี่ยต้องรอนานกว่านั้นแหละ ตอนนี้เราก็เลยนั่งรอกันอยู่ที่หน้าร้านนะคะ ได้มาแล้วในที่สุดหลังจากรอคิวกันมานานมากนี่อยากให้เพื่อนๆดูมันน่ากินมากนี่อันนี้เป็นกะเพราเนื้อวากิวนะคะนี่อยากให้ดูนี่ กิ๊กลืมบอกเพื่อนๆไปว่าทุกกล่องอ่ะเขาจะมีไข่ดาวมาให้อยู่แล้วนะคะซึ่งเขาทางร้านเนี่ยเขาจะใช้เป็นไข่เป็ดเนาะแล้วดูดินี่ความกรอบ ขอบกรอบไข่แดง ยังไม่สุกนะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อวากิวนี่น่ากินมากอันนี้จะเป็นกะเพราปลาหมึก อันนี้ปลาหมึก เขาก็จะหั่นมาเป็นแว่นๆอย่างนี้เครื่องเยอะมากดูดิดูพริกกระเทียมดิอันนี้กิ๊กสั่งเผ็ดมาร์คดูจากสีความเผ็ดแล้ว น่าจะเผ็ดแซ่บมากอันนี้จะเป็นกะเพราหมูสับนะคะก็จะเป็นกะเพราหมูสับเมนูคลาสสิกดั้งเดิม มาเรามาชิมกันดีกว่ากิ๊กขอเริ่มชิมจากกะเพราหมูสับนะคะเมนูคลาสสิกดั้งเดิมก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นเผ็ดกลางจะได้ไม่โดนความเผ็ดกลบแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ถัดไปเป็นเผ็ดมาร์กอีกทีนึงเนาะ นี่อยากให้เพื่อนๆดู นี่ เครื่องกระเทียมก็คือแน่นมาก กระเทียมแน่นมากนี่น่ากินมากเลยอ่ะ ขอชิมเลยละกันนะ น่ากินไหม น่ากินมาก เผ็ดกลางก็คือเผ็ดอยู่นะแซ่บ แซ่บมากแล้วก็มีความหอมกระทะเค็มกำลังดีค่ะอร่อยพริกน้ำปลาที่นี่นี่ให้ดูพริกน้ำปลาเขาจะมีความพิเศษก็คือจะใส่หอมแดงแล้วก็มีมะนาวด้วยน่ากินมาก นี่ ขอชิมคู่กับไข่ดาวก่อนนะคะ อืม มันเข้ากันกับไข่เป็ดดาวจริงๆเพื่อนๆมีความหอมมะนาวอ่อนๆแล้วก็ หอมหอมแดงด้วย เข้ากันอ่ะ เผ็ดกลางก็คือแซ่บแล้วอ่ะ โดนใจมากเลยอ่ะแล้วคือถึงเครื่องถึงกระเทียมแน่นมาก ต่อไปเรามาชิมกะเพราเนื้อวากิวกันดีกว่านี่เพื่อนดูสิเครื่องก็คือแน่นเวอร์ น่ากินไหม ขอเจาะไข่แดงนะ ดูความไข่แดงเขานะเฮ้ย เฮ้ย มาเรามาชิมมาชิมกันดีกว่า นี่ ส่วนตัวเค้กอะเค้กชอบเนื้อมากกว่าหมูนะคะเพราะว่าเนื้อเขาจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาของเนื้อเนาะมันหอมอะ อร่อยอะ เครื่องก็คือแน่น กะเพรากระเทียมไม่ห่วงเครื่องเลย เข้ากันกับไข่เป็ดดาวมาก ขอลองกับพริกน้ำปลาด้วยดีกว่า กินไปรู้สึกได้ถึงความแซ่บถึงความแซ่บของเขา สะใจมาก โอ้ เนื้อเขานุ่มนะไม่เหนียว เคี้ยวง่ายเพราะปกติกินไม่ชอบทานเนื้อเหนียวๆอ่ะ มีความแบบเคี้ยวยากแต่อันเนี้ยนุ่มแซ่บมากเลยอ่ะ แซ่บแบบหยุดไม่ได้ แย่แล้ว มาชิมกะเพราปลาหมึกกันดีกว่าอันนี้จะเป็นระดับเผ็ดมาร์กนะคะเผ็ดมาร์กนี่ เพื่อนๆดูเครื่องคือแน่นมากกบปลาหมึกเลย มาชิมกันดีกว่า นี่ให้ดู ความแซ่บดูสีแค่สีก็แซ่บแล้วอะ ถ้าเผ็ดกลางว่าแซ่บแล้วคิดว่าอันนี้ แซ่บระเบิด แซ่บแบบเผ็ดจริง อีปกติกิ๊กเป็นคนทานเผ็ดนะ แต่เนี้ยคือ สัมผัสได้ถึงความที่แบบทั้งเผ็ดทั้งร้อนอะ คำแรกก็คือเผ็ดร้อนมาครบมาเต็มแซ่บสายแซ่บต้องโดน ทั้งพริกทั้งกระเทียมก็คือแน่นมาก ขอชิมพร้อมกับน้ำพริกน้ำปลาด้วย อืม อันนี้คือเผ็ดร้อนมากเลยอะระดับเผ็ดมาร์คคือแบบเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งร้อน แซ่บมาก แอบสำลัก นะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ขอตัวไปหาน้ำด้วย เรียบร้อยนะคะ กว่าจะหมด เผ็ดมากแซ่บมาก หลังจากที่ นั่งสงบสติอารมณ์พักเผ็ดแป๊บ ก็คือ สำหรับกิ๊กนะกิ๊กเป็นคนที่กินค่อนข้างเผ็ดอยู่กิ๊กว่าเผ็ดกลางก็คือแซ่บแซ่บแล้วกำลังดีค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาใช้พริกหลายชนิดเนาะมันก็เลยจะให้ทั้งแบบทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยอะสามเมนูกิ๊กจ่ายไปทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาท นี่ นะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนถ้ามีร้านกะเพราแซ่บๆ สามารถคอมเมนต์บอกกิ๊กข้างล่างได้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะตามไปชิมว่าแซ่บจริงไหมเนาะแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม subscribe หน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
So strong, girl. I can feel you slipping away.